มีจักตัวว่าบ่อยมื้อเนี่ย
มีตัวหนึ่งครับเปิดแบ่งให้พี่น้อง
พิกัดเฮาอยู่บ้านเซินคือบ้านหยังก่อน
บ้านเซินครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเฮาอยู่กับบ่าวบอยตัวเนาะ
ครับผม
มีจักตัวว่าบ่อยมื้อเนี่ย
มีตัวหนึ่งครับเปิดแบ่งให้พี่น้อง
พิกัดเฮาอยู่บ้านเซินคือบ้านหยังก่อน
บ้านเซินครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
มีเปิดแบ่งปันให้พี่น้องแม่สาวน้อย
ครับผม
ราคาเท่าใดบ่าวบอย
เปิดไว้65,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับ
เราเป็นลูกตัวใด
เป็นลูกของเจ้าโชคดีครับ
เจ้าโชคดี
ครับผม
ความสูงเท่าใดแล้ว
สูง122บวกอยู่ครับ
122บวก
ครับผม
เจ้าโชคดีนี่เป็นสาย อุทัยเด้อพี่น้อง สายอุทัยเรียบร้อย
อายุ 8 เดือน กว่าๆครับ
สาวน้อยเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง ถ้ายืนเพิ่นนี่เข้าสนามได้
แข้งขายาวครับควายตัวนี้ ควายแข้งขามาดีเลย
อ่องคอ
เชื่องครับนี่ กระบาลเขาเปิด
65นี่ยังต่อได้อยู่ติ
ต่อได้ครับต่อรองได้
65ต่อรองได้ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยบ่บ่อย
092ครับ
ครับ
868ครับ3560ครับ
ครับถ้ายืนแล้วมาตรฐานเนาะนิ่งแท้วะ
<laughs> เชื่องครับควายตัวนี้
เด้อพี่น้องเพิ่นผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่เป็นตะเลี่ยงอยู่สาวน้อยตัวนี้ เอกสารก็ครบชัดเจน
พัฒนากันไปได้ครับ แข้งขามันยาว แข้งขาลายควายตัวนี้
ถุงเท่าถุงเรียกกัดขาอีกแล้ว
นิ่งครับควายตัวเนี้ย
ขนาดเรียกกัดขายังนิ่งอยู่เลยพี่น้อง
นิ่งหลาย
ครับ สนใจก็จิ้งกลางมาหาบ่าวบอยได้หญ้าแพงกอล่าเขาพอตัดแล้วเนาะ
โอ้มัน พี่น้องแบ่งไปเบิดแล้วครับถึงเจ้าของเอาไว้กินของเจ้าของน้ำได้เลย
แบ่งไปเบิดแล้ว ต้องรอรอบใหม่ติ
<laughs> หน้าแล้งมันบ่คือหน้าฝนปานใดครับ การแพร่พันธุ์มันอยากช้าหน่อย
รออีกประมาณจักเดือนล่ะหญ้ายังสิได้
ก็ ประมาณเดือนหนึ่งพู้นแหล้วครับเพราะว่าพี่น้องก็มาแบ่งไปหลายแล้ว
อีกเป็นเดือนหมดเลยพี่น้อง มันผู้ใดหาหญ้าอยู่ไปปลูก ครับ สนใจก็จิ้งกลางมาหาบ่าวบอยได้ ราคา 65,000บาท
5,000 บาทครับครับผม
สั้นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ